หลวงพ่อ
เป็นไงเงียบไปเลย
ก็ไม่ดีเลยอ่ะทำไมดีอ่ะหลวงพ่อ
แต่ตอนนั้นบอกให้มา ไม่มาดีก็วิ่งทำให้ผู้กงผู้การไม่ได้พ่อไม่ได้หยุดเลยเนี่ยรถพังสองคันเลยเนี่ย
อุ้ยทำให้ผู้การด้วย
โอ้ยก็มันไปมันไม่มีตังค์จะไปทำแล้วเด้อ
ฝนตก มาให้มาอาบน้ำมีตอนนั้นปฏิปต่อไม่ได้มาหลอกลูกศิษย์ลูกหาน่ะ
ก็ ไม่หลวงหลวงหลวงพ่อตอนนั้นน่ะหลวงพ่อจำได้ไหมหลวงพ่อบอกว่าถ้าทำตรงนี้ไปแล้วปุ๊บเดี๋ยวมันจะได้เงินเยอะกว่าเดิมอีกถ้าไม่ได้เดี๋ยวหลวงพ่อเอาเงินคืนให้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่มาโดนปลดออกเขาก็ไม่มา ไม่ใช่ ให้ไปเช็คได้เลยหลวงพ่อไม่ได้ไม่ได้เอาของเราสักบาทสักสตางค์ที่ทำไอ้ที่ว่าไปซื้อมีไปคุยกับเจ้าของไม้เจ้าของปืนร้านที่วัดได้ว่าถ้าหลวงพ่อเอาสักบาทสักตังค์ก็พาไปหมดทีแรกบอกอ่ะทำให้อยู่นะกูไม่อยู่นะอะไรนะเอา
ใช่ใช่แต่ว่าเออแบบ
เราคุมไม่อยู่เองจุดนั้นไอ้ที่หลวงพ่อทำพ่อก็บอกแล้วทำเดี๋ยวจะเห็นอย่างนี้นะคุมไม่อยู่นะอยู่พอลงจุด นี้เราโดนอีกแล้วไอ้นี่โกงอย่างนี้อีกแล้วเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเลย
หนูก็ หนูก็เสีย ประเด็นแค่ตอนนี้คือหนูไม่มีตังค์แค่นั้นแหละหลวงพ่อ <laughs> หนูจะต้องยังไงดี
เอาอย่างนี้ไปไม่เป็นเลย
ตอนเนี้ยตอนนี้แค่หนูแค่อยากจะแก้ปัญหาตัวหนูเองว่าตอนนี้หนูจะทำยังไงให้หนูได้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อเคลียร์เรื่องของผู้พันนี่ก่อนเดี๋ยวไงเดี๋ยวพ่อโทรไปทีนึง
อ่ะโอเคอีกสองวันใช่ไหมคะ
แล้วเขาโทรกลับมาไหมคะ
โทรมาค่ะ
เออโทรมาว่ายังไงบ้าง
ก็ที่หนูบอกว่าที่เขาจะเอาของกลับมาที่วัดแล้วก็ไปดู
ค่ะ
ว่ามีอะไรบ้างที่เขาเอาไป หนูก็เลยบอกอ้าวงั้นไม่ได้ทำพิธีอะไรหรอ อืมเขาก็มันเขาก็บอกว่าก็เดี๋ยวมาดูที่วัดแล้วกันอะไรเงี้ยเราขายคืนเลยประมาณเนี้ยแต่ว่าร้านไม่รู้ว่าจะรับหรือเปล่าอ้าวหนูก็เลยงงอะไรวะ
อ้าว
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาโทรกลับมาก็เลยไม่ได้คุยกับเขาอีก
ก็ยังไม่ได้ติดต่อกลับมาเลย
ใช่
โห
ผมว่าพฤติกรรมเนี่ยเขาน่าจะทำแบบนี้หลายคนก็ของของมันมีหรือไม่มีเราไม่รู้อะ
อืม วนเอา
อาจจะเป็นวนเอาอีหลอบเนี่ยแหละ
ใช่
แล้วก็เป็นไอพิธีต้องแก้ ถ้าดูตามเรื่องของกฎหมายนะพี่ทนายโรสมันเอาผิดได้ไหมคะในแบบเนี้ย
อ่าอ่า อุ้ยได้ดิความเชื่อเนี่ยแล้วก็เป็นความเชื่อที่เราต้องเสียเงินให้ได้มาโดยที่เราเชื่อไปอ่ะเราหลงเชื่อว่าเขาจะทำให้เราดีขึ้นเราหลงเชื่อว่าทำแบบเนี้ยเขาแก้ให้เราอย่างเงี้ยชีวิตจะดีเงินจะมาแล้วมันไม่ได้ก็คือมันคือการหลอกลวงให้เราเชื่อไง
อ่า
แต่แต่อันนี้ต้องเป็นเขาพูดด้วยนะไม่ใช่เราคิดทึกทักไปเองนะถ้าเขาบอกว่าทำแล้วมันจะดีทำอะไรเงี้ยนะมันถ้ามันไม่ได้อย่างที่นี่ก็โดนเหมือนกัน
คือเหมือนมันต้องมีคำสัญญา
เขาเขาพูดเหมือนประมาณว่าทำแล้วอะมันจะมีอะไรให้เห็นประมาณเนี้ยที่ที่อย่างที่เขาพูดเมื่อกี้
นั่นมันก็คือการหลอกอย่างหนึ่ง
สรุปรวมตัวเลขเบ็ดเสร็จกับการไปวัดหาพระรูปนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็น่าจะสองแสนกว่า
ซึ่งตอนนี้ก็ยังคาราคาซัง พระก็ยังไม่โทรกลับมา เราก็ยังทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่และอะไรอ่ะอันนั้นคืออะไร
อันนี้คืออีกที่หนึ่ง
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทีละอย่าง